สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องที่ร่วม เรียนรู้อัลอิสลามนะครับใน สาขาวิชาต่างๆที่ ทำให้ตัวเราได้ รู้จักอิสลามมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากมุมมองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เราได้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ทำความเข้าใจ ทุกครั้งที่เราใช้ชีวิตอยู่กับการเรียนรู้อัลอิสลาม นะครับในศาสตร์วิชาต่างๆในแขนงไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้อัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รวมไปถึงประวัติศาสตร์วิชาฟิกห์นิติศาสตร์อิสลาม หรือ อะไรก็ตามที่มันผูกพันอยู่กับตัวบทหลักฐานจาก รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือว่าเป็นคุณงามความดีที่เราสามารถนำมา ประกอบในการดำเนินชีวิตของเราได้ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เอ่อเรื่องราวของหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากการบันทึกการรายงานการบอกเล่าของบรรดาซอฮาบะห์ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราเอง ก็ควรจะได้มีโอกาสได้ศึกษา แล้วก็ค้นคว้านะครับเพื่อ จะได้รู้ถึงคุณค่าของการเดินทาง ของหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ เอ่อ เรากำลังพูดถึง ชีวประวัตินะครับบางบางส่วน ของผู้ที่ถือว่าเป็น บุรุษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้การยอมรับ นั่นก็คือสหายของท่านนบีหรือซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์เป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นบุคคลต้นแบบ ที่จะทำให้เราชีวิตเราได้เห็นถึงความ ทุ่มเท ได้เห็นถึงความเอาใจใส่ จากความรักที่พวกเขาเหล่านั้นแสดงต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับการแสดงออกด้วยกับการเอาซุนนะห์ของท่านนบี มาเผยแผ่ มาบอกกล่าว นะครับเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคนที่เดินทางไปสู่อาคิเราะห์ได้ เห็นได้ประจักษ์ว่าอิสลาม สามารถแก้ระบบ ความวุ่นวายในชีวิตของ คนบนโลกได้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของมุมโลกก็ตาม ด้วยกับสิ่งที่อิสลามบอกจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติ มากที่สุดนะครับในการดำเนินชีวิตของพวกเรา ด้วยเหตุนี้เองเราจึงอยากจะนำ สิ่งที่มาเสนอกับพวกเรานั่นก็คือเรื่องราวของ นักทุ่มเท ผู้ที่ทุ่มเทชีวิตแรงกาย เสียสละทั้งทรัพย์สินทั้งตัวเองเพื่อ ปกป้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยเฉพาะ คำสอนของท่านนบี ในการที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาบอกกล่าวกับพวกเราผ่าน ข้อความ ผ่านเรื่องราวที่เราเรียกว่าหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราคุยถึงบุคซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับที่มีบทบาทสำคัญ อีกบทบาทหนึ่ง โดยเฉพาะบทบาทของการถ่ายทอดคำพูด ท่านนบีถ่ายทอดการกระทำของ ท่านนบีนั่นก็คืออบูฮุรอยเราะห์ที่เราคุยกันนะครับอบูฮุรอยเราะห์เป็นซอฮาบะห์ที่เราพบว่า หลายๆหะดีษหรือส่วนมากของหะดีษ ที่ไม่บางครั้งที่ท่านนบีพูดในเรื่องของหลักปฏิบัติ นะครับหลักปฏิบัติเช่นละหมาดเช่นทานข้าวเช่น ชีวิตประจำวันเราจะเห็นอบูฮุรอยเราะห์หรือหะดีษมากมายจะรายงาน นะครับเรื่องต่างๆในชีวประวัติท่านนบีในชีวิตประจำวันท่านนบีอบูฮุรอยเราะห์จะเป็นบุคคลชั้นแนวหน้าที่รายงานถึงพฤติกรรมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุที่เราคุยกันว่าทำไมหะดีษของอบูฮุรอยเราะห์ หะดีษที่ผ่านท่านอบูฮุรอยเราะห์จึงเป็นหะดีษที่ ดูเหมือนจะเป็นชีวิตประจำวันของท่านนบีเหตุที่เราคุยกันนั่นก็คือว่าท่านเป็นบุคคลที่ยากจน ท่านไม่มีอาชีพการงานที่มั่นคงนะครับจะบอกว่าไม่มีอาชีพเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ซอฮาบะห์ทุกคนพยายามที่จะ วิ่งหาดิ้นรนกับการต่อสู้กับอุปสรรคที่เป็นดุนยา ก็จะทำงานทำการนะครับแต่ท่านไม่มีอาชีพ เป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอน นะครับยกเว้นอาจจะไปช่วยรับจ้างนะครับเล็กๆน้อยๆจากการถางสวนถางป่าอินทผลัมหรือแบกหามนะครับคนที่มาไหว้วานในการใช้แต่อาชีพหลักของคนเหล่านี้ไม่มีรวมไปถึงใครไปถึงท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุด้วยเช่นเดียวกัน จึง เป็นข้อดี ของท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับที่สามารถได้มีโอกาสรับใช้ท่านนบีได้มีโอกาสคลุกคลีอยู่กับท่านนบีมากกว่าซอฮาบะห์ท่านอื่น ที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของดุนยา นะครับจึงเห็นว่าอบูฮุรอยเราะห์อยู่กับท่านนบีด้วยกับเวลาอันสั้นที่เราคุยกันว่าแค่สี่ปีกว่าๆ หลังจากที่ท่านท่านรับอิสลามนะครับ ในปีที่เจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับท่านรับอิสลามในปีที่เจ็ดหรือปีที่หก ปลายๆเนี่ยแล้วท่านสามารถอยู่กับท่านนบีแค่เพียงสี่ปี ก่อนที่ท่านนบีจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ ทำไมจึงเห็นเรื่องราวหรือถ่ายทอดเรื่องราวท่านนบีผ่านหะดีษมากกว่าคนอื่นด้วยเหตุที่สี่ปี ช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่อยู่กับท่านนบีเกือบจะเรียกได้ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับจาก เช้ายันค่ำจากค่ำจนกระทั่งนบีเข้านอน นะครับแค่นั้นเอง จึงเห็นว่าท่านก็เห็นพฤติกรรมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกท่วงท่าทุก เวลา ท่านนบีจะนอนท่านนบีจะเข้าห้องน้ำท่านนบีจะทานข้าวท่านนบีจะอยู่กับภรรยาท่านนบีจะอยู่กับซอฮาบะห์คนอื่นอบูฮุรอยเราะห์แทบจะเห็นพฤติกรรมท่านนบีตลอดเวลา จึงไม่แปลกใจนะครับว่าอบูฮุรอยเราะห์ สามารถจดจำสามารถบันทึก เรื่องราวของท่านนบี จนกระทั่งถือว่าเป็นแนวหน้าของบรรดาซอฮาบะห์ที่ จดจำหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มากที่สุด พี่น้องครับเราคุยกันถึงการ ประวัติของอบูฮุรอยเราะห์ กับการรับอิสลามของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับกับการที่ท่านนบีกับการที่เราเรียกว่าอบูฮุรอยเราะห์เป็นอะฮลุสซุฟฟะห์ ก็คือคนยากคนจนที่อาศัยเพิงมัสยิดหลังคามัสยิดด้านหนึ่ง ในการหลับนอนในการอาศัยในการที่จะได้รับปัจจัยที่มีผู้คนนำมาบริจาคเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นจึงเป็นบุคคลที่อยู่กับท่านนบีมากที่สุดคนหนึ่งในบรรดาซอฮาบะห์ที่มีหลากหลายมีมากมาย คุยกันว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์เองก็มีโอกาสได้ร่วมสงคราม แทบจะทุกสงครามกับท่านนบี นะครับแทบจะทุกสงครามเพราะตัวเองรู้ว่าตัวเองไม่มีทรัพย์สินในการที่จะไปบริจาคเพื่อที่จะ ช่วยในการเผยแผ่อิสลามต่อต้าน รักษาอิสลามฉะนั้นท่านทำได้ยังไงทำได้ด้วยการทุ่มเทแรงกาย ในการที่จะออกสนามรบ เคียงข้างกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากการนี้เองเราจะเห็นว่าอบูฮุรอยเราะห์ได้รับข้อมูลข่าวสาร หรือตะลักกอก็คือ ได้ถ่ายทอดความรู้ท่านนบีได้ถ่ายทอดความรู้โดยตรงให้กับท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับมากกว่าคนอื่นๆด้วยเหตุปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เป็นบุคคลที่แสดงความรักหรือ บุคคลที่ท่านนบีรักมากที่สุดบุคคลหนึ่งก็คือท่านอบูฮุรอยเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสำนวนของประวัติศาสตร์บอกว่าฮุบบันชะดีดาแปลว่ารักท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยมากนะครับมากที่สุดแล้วก็มากจนกระทั่งว่า กลายเป็นคู่คู่หูของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเราเรียกในภาษาบ้านเราอาจจะเป็นว่าเป็นมือขวาของท่านนบีนะครับในทุกๆกิจกรรมที่ท่านนบีจะทำ ในทุกๆเรื่องที่ท่านนบีจะทำนะครับ ในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ ได้ ได้อะไรครับได้ ได้แกล้งท่านอบูฮุรอยเราะห์ นะครับเป็นการหยอกล้อกันตามภาษาของ เพื่อนนะครับที่บางทีก็จะมีเรื่องขบขันมีเรื่องประทับใจเกิดขึ้น ท่านนบีเองบางครั้งก็แกล้งตีท่านอบูฮุรอยเราะห์บ้างนะครับในขณะที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ถูกตี ถูกท่านนบีแกล้งนะครับอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอะไรครับนี่คือความรู้สึกที่ดีของฉัน ที่การ ท่านนบีได้แกล้งท่านนบีได้ล้อเล่นท่านนบีได้เข้ามา ให้ความสุขกับการคุยกับการพูดคุยกับการ นั่งร่วมกับท่านนบีนั้นอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าความสุขของฉันเนี่ยมันไม่มีมูลค่า อื่นๆจะมาทดแทนได้ถึงแม้ว่าฉันจะมีดุนยามีทรัพย์สินที่ดีที่สุดเพชรมินจินทา มากมายยังไงยังไม่มีความสุขเท่ากับวันที่ฉันได้อยู่แล้วก็ท่านนบีได้หัวเราะต่อกระซิกด้วยล้อเล่นด้วยนะครับนี่คือความสุขของบรรดาซอฮาบะห์ที่เอาดุนยานะครับหรือของที่อยู่บนดุนยามาแลกซอฮาบะห์เหล่านั้นเขาบอกว่าเทียบไม่ได้กับความสุขที่ฉันได้ มีโอกาสล้อเล่นหรือท่านนบีได้ล้อเล่นหยอกล้อกับฉันในวันที่อยู่ด้วยกันในเมืองมะดีนะห์ แน่นอนครับว่าด้วยความที่ท่านเป็นคนจน อุปนิสัยของท่านจึงเป็นบุคคลที่วะเราะแปลว่าถ่อมตนนะครับไม่แสดง มาดใหญ่ ฉันเองเป็นสหายท่านนบีฉันเองอยู่กับรอซูลุลลอฮ์ศาสนทูตบางคนอาจจะคิดว่าท่านท่านอบูฮุรอยเราะห์จะภาษาบ้านเราเรียกว่าอาจจะกลางอาจจะแสดงความ ภูมิใจหรือ รู้สึก ได้รับสิทธิพิเศษ แต่ในประวัติศาสตร์บอกว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์เป็นบุคคลที่วะรอัน ถ่อมตน นะครับ ไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของท่านนบีไม่ได้แสดงความสนิทชิดเชื้อกับท่านนบีมากจนกระทั่งว่าเลยเถิด แต่อุปนิสัยของท่านอบูฮุรอยเราะห์เป็นบุคคลที่ รักษาสุนนะห์ของท่านนบี การให้เกียรติท่านนบีการแสดงความรักของอบูฮุรอยเราะห์ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการมุนตาซิมแปลว่าอะไรครับปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบี สอน นะครับปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีสอนในขณะเดียวกันนบีเตือนอะไรอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์ก็จะเอาสิ่งที่ท่านนบีเตือนไปบอกชาวบ้านคนอื่นๆนำไปบอกชาวบ้านว่าสิ่งที่ท่านนบีเตือนสำทับเอาไว้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยพวกท่านจงระวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมาลาซาตแปลว่าความเพลิดเพลิน กับปัจจัยที่เป็นดุนยา ปัจจัยที่เป็นทรัพย์ปัจจัยที่เป็น เรือกสวนไร่นาปัจจัยที่ทำให้ ผู้คนหลงดุนยาจนกระทั่งลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอบูฮุรอยเราะห์จะทำหน้าที่เตือนบอกกล่าว นะครับให้ผู้คนได้ ออกห่างจากสิ่งที่ เตือน ในประวัติศาสตร์บอกว่าอะไรครับอบูฮุรอยเราะห์ ทุกครั้งที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์เตือนใครก็แล้วแต่ท่านไม่สนหรอกว่าคนนี้ตำแหน่งจะคือใคร คนนี้จะจนคนนี้จะรวยคนนี้จะมีทรัพย์สินหรือไม่มีทรัพย์สินบ้านช่องใหญ่โตหรือมี มรดกอะไรเท่าไหร่อบูฮุรอยเราะห์จะไม่เตือนน่าจะไม่สนใจเรื่องของฐานะแต่ท่านจะทำหน้าที่ในการเตือนทุกครั้ง คนรวยก็เตือนคนจนก็เตือนเด็กก็เตือนผู้ใหญ่ก็เตือนนะครับท่านจะทำหน้าที่เตือนโดยไม่สนใจว่าเขาเหล่านั้นจะมีสถานะสูงส่งขนาดไหนในสายตาของคนที่ คิดว่าดุนยา ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับด้วยเหตุนี้เองท่านเป็นจึงเป็นบุคคลที่กลัวความผิดกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกในภาษาบ้านเราบอกว่าตักวา ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าผู้คนหรืออยู่ลับหลังนี่คือข้อคุณงามความดีของคนที่ ได้ชื่อว่าเป็นมุมิน กลัวอัลลอฮ์ทั้งอยู่ต่อหน้าผู้คนและ ไม่ได้อยู่ต่อหน้าผู้คนนั่นนั่นหมายความว่าเขากลัวอัลลอฮ์แบบบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับ ท่านเองเป็นบุคคลที่อาบิด ลักษณะเด่นอีกลักษณะหนึ่งของอบูฮุรอยเราะห์ก็คือบุคคลที่คร่ำวอดสนใจอยู่กับเรื่องของอิบาดะห์ เรื่องละหมาด เรื่องซิกรุลลอฮ์เรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นอิบาดะห์ท่านจะให้ความสนใจจนกระทั่งนักประวัติศาสตร์บอกว่าท่านเป็นอาบิด เรียกว่าเป็นคนทำอิบาดะห์ตัวยงในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำว่าอิบาดะห์ตัวยงคืออะไรครับกลางวันท่านจะถือศีลอด นะครับในขณะที่กลางคืนท่านก็จะลุกขึ้นมาในการละหมาดตะฮัจญุดที่เรียกว่ากิยามุลเลนหรือตะฮัจญุดนะครับฉะนั้น ท่าน นะครับจะ ทำอิบาดะห์โดยที่ ไม่ได้ทำคนเดียว ในภาษาบ้านเราคือไม่ได้เอาเอาตัวรอดคนเดียวแต่ท่านจะปลุกภรรยาท่านจะปลุกลูกๆคืนไหนท่านไหวช่วงไหนท่านก็จะ ทำอิบาดะห์ช่วงนั้นแล้วก็ท่านก็จะพักผ่อน แล้วก็ปลุกภรรยาในการทำอิบาดะห์ต่อจากท่านนะครับเรียกว่าเข้ากะทำอิบาดะห์เลยก็ถือว่านี่คือลักษณะของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับที่มีความใส่ใจในเรื่องราวของศาสนา และก็ ทุกครั้งที่ ท่านจะหมุนเวียนในการไปละหมาดมัสยิดต่างๆที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ นะครับที่หลังจากที่ถูกสร้างมามัสยิดหลังแรกแล้วก็ ก็คิดดูว่าเจ็ดปีแล้วนะครับจากหลังจากท่านนบีได้อพยพจากเมืองมะดีนะห์อามักกะไปเมืองมะดีนะห์แน่นอนว่าในปีที่เจ็ดเนี่ยต้องมีมัสยิดเกิดขึ้นมากมายไม่เหมือนกับปีแรกฉะนั้นท่านจะวนเวียนในการทำอิบาดะห์แต่ละมัสยิดนะครับเพื่อเดินถ้าถ้าในภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไรครับเดินสายทำอิบาดะห์ตามมัสยิดต่างๆนะครับตลอดเวลาแล้วก็ทุกครั้งที่เขาเห็น ผู้คนแน่นอนว่าการการเปลี่ยนบรรยากาศในการทำอิบาดะห์ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะครับการเปลี่ยนสถานที่ในการทำอิบาดะห์ก็เป็นสิ่งสำคัญให้ เป็นการวัดอีหม่านของเราด้วยเช่นเดียวกันว่า วันหนึ่งเราไปเจอกับมัสยิดที่อาจจะมีอุปกรณ์พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อมกับอีกมัสยิดหนึ่งซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้สะอาดมากมายไม่ได้ พร้อมมากมายแน่นอนครับว่าอิบาดะห์มันจะวัดพื้นฐานเราว่าเราละหมาด เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเราละหมาดเพื่อที่จะให้เราสบายในการทำอิบาดะห์ ฉะนั้นอบูฮุรอยเราะห์ไปทุกมัสยิด ที่มีอยู่เพื่อหนึ่งนะครับมีโอกาสจะได้เชิญชวนผู้คนในการที่จะ เผยแผ่สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สองเป็นบรรยากาศ การทำอิบาดะห์นะครับ ถ้าเรายังอยู่สถานที่จำเจในสถานที่เดิมๆแน่นอนว่าบางครั้งถ้ามันท้อมันก็จะท้อเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ โลกที่เราเห็นอยู่ในโลกของความเป็นจริงก็คือโรคซึมเศร้าก็คือบุคคลที่อยู่กับที่เดิม บุคคลที่ไม่ค่อยเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อนเดิมๆห้องเดิมๆนะครับ ความท้อใจมันเกิดขึ้นในชีวิต แต่ถ้าเราได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับได้ผ่อนคลายบ้างกับภาพ ต้นไม้ลำธารนะครับหรืออะไรก็ตามมันก็ทำให้เราบางทีโรคเหล่านี้มันก็จะ ไม่ค่อยย่างกายเข้าเราหรือมีอิทธิพลมากมายเท่าไหร่ แต่ถ้าเรายังอยู่ในสภาพเดิมๆแน่นอนครับว่า ย้ำเตือนย้ำทำมันก็อาจจะสร้างความบกพร่องในเรื่องของความคิดเราได้ จึงเป็นเหตุ ทำให้ เราเห็นถึงวิวัฒนาการของบรรดาซอฮาบะห์โดยเฉพาะท่านอบูฮุรอยเราะห์ซึ่งเป็นบุคคลที่ ถือว่ามีคุณูปการสำคัญ กับการได้มา ของหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอน อีกมุมหนึ่งที่เราจะคุยกัน ท่านไม่ใช่เป็นบุคคลที่ร่ำรวยท่านไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีสมบัติท่านไม่มีบ้านช่องเป็นของตัวเอง จนขนาดไหนนั่นคือประเด็นที่เราน่าจะนำมาติดตามกันว่าความจนของอบูฮุรอยเราะห์ในประวัติศาสตร์เล่าอะไรไว้บ้างอินชาอัลลอฮ์ เรื่องราวเหล่านี้จะถูกนำมาเสนอในลำดับต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม